วันนี้คุณพ่อไม่อยู่แก้วตา แก้ว วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ อยู่กับพี่ป้อม กับพี่ป้อมคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ครับ ทำหน้าซึมง้อยง้อยอยู่ มานี่เร็วแก้ว แก้วมานี่มา แก้วมาเร็ว แก้วมาเร็ว ไม่มาเลยครับ เรียกก็ไม่มา เอชอ่ะ ดูซึมๆหงอยๆ สวัสดีจ้าก่อน จ้าเร็ว จ้าเร็ว นี่ เห็นกล้วยครับเห็นกล้วย เอ้ยแกมานี่มา มาตามพี่แม็กมา มานี่เร็ว เดี๋ยวจะลองเรียกมานะครับ แก้วมานี่เร็วแก้วตา มาเร็วมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้มา ทำไงก่อน ทำไงก่อน สวัสดีจ้าไม่ใช่ใครเกี่ยวเว้ย แก้วทำไงก่อนเร็ว ทำไงก่อน แก้วสวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าสวยๆจ้าสวยก่อน นี่ ทำไม่ถูกพี่แม่จะให้กินได้ป่ะเนี่ยสวัสดีจ้าก่อนจ้าเร็วสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้าเร็ว จ้าเสียง ทำไงก่อนอยากกินต้องทำยังไง เอาสวยๆแล้วสวยๆก่อนสวยๆ เอ้ย สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าเร็ว จ้า อ่ะพี่แม็กให้ เอา เดี๋ยวแม่ใช้เราก่อนแล้วฝึกแก้วตาก่อน ใช้แป๊บนึง แล้วฝึกแก้วก่อน เช้า <laughs> เอา สวัสดีก่อน สวัสดีจ้าเร็ว อ่ะ <laughs> สวัสดีจ้าสวยๆ จ้าสวยๆแล้ว จ้าเร็ว นี่ พังแล้วแก้วพังแล้ว นี่ครับวันนี้วันที่2คืบหน้าไปแล้ว ฝั่งหนึ่งครับสวยนะครับผม คุณพ่อไม่อยู่ครับคุณพ่อไปธุระอยู่ครับ แก้วจะได้คอกใหม่ แก้วจะ ได้พื้นที่กว้างกว่าเดิมแล้วแก้วจะได้วิ่งเลยครับ ดูแก้มแก้ม มา มาพี่แม่ก่อน เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  ใช้ปากก่อน ปีนเล่นจะหักแล้ว วันนี้พี่ป้อมเป็นคนเลี้ยงครับพี่ป้อมเป็นคนเลี้ยงแก้วตาเออรุดแล้ว เน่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  เอาแล้ว ถ้าเขานอนแล้วมุดออกนะครับ คือหลุดเลยนะครับนี่ แย่งไม้กันครับแกปะ ปะก่อนปะเร็วปะ ถอยถอยขาออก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 เร็ว ขอไม้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเชือกหลุดแล้ว เดี๋ยวถ้าหลุดออกไปดิ จะยากกว่าเดิมครับ เดี๋ยวค่อยมัดครับผม เมื่อกี้ เห็นเล่นตัวเดียวทำหน้าหงอยๆพอมาเล่นด้วยพาหวัดดี ดูบังจะพังคอกจะเล่นคอกเลยครับ เอ้าหลุดอีกแล้ว ถ้าเขาดึงออกได้นี่เขาก็สุดยอดมากเลยครับแก้วตา พังแล้วคอกมันจะพังหมดแล้ว เดี๋ยวก็หนีบขาแหละ <laughs> หยานหมา หยานหมากลับเลย แก้วกลัวหมา แก้วกลัวหมาวิ่งหนีเลยถอยจะยากเลย ถอยอย่างไวเลยครับตะกี้ หนีบขาตัวเองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอคอกเสร็จ จะปล่อยให้วิ่งเล่นแบบ 4x100 แบบทั่วสนามเลยครับผม จะปล่อยวิ่งเล่นให้เตะบอล ทำกิจกรรมให้เขาเล่นอย่างเดียวครับ จะรอให้เขาเปิดประเดิมคอกใหม่ดูครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอปิดไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เล่นได้แค่หน้าประตูก่อนครับผม ยังไปที่ไหนไม่ได้เลยครับ วันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ